สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณี กลัดพันธ์ รหัสนักศึกษา 1670902459 วันนี้จะมาสอนขั้นตอนการหากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวด้วยวิธี Node Voltage Analysis โจทย์กำหนดให้มี 3 โหนดก็คือ โหนด A โหนด B และโหนด C โดยจะให้โหนด C เป็นโหนดเปรียบเทียบ จากโจทย์ในวงจรนี้จะมีแหล่งจ่ายด้วยกัน 2 แหล่ง 2 แหล่งจ่ายก็คือ E 1เท่ากับ 7.5 โวลต์ E 2เท่ากับ 10 โวลต์ และมีตัวต้านทานทั้งหมด 5 ตัวก็คือ R1 เท่ากับ 4 โอห์ม R2 เท่ากับ 4 โอห์ม R3 เท่ากับ 2 โอห์ม R4 เท่ากับ 4 โอห์ม และ R5 เท่ากับ 4 โอห์ม เป้าหมายของเราก็คือ หาแรงดันที่โหนด VA และ VB และคำนวณกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัว สเต็ปที่ 1 เราก็จะกำหนดโหนดและสมมติทิศทางกระแสกันก่อน โดยที่เราจะกำหนดให้โหนด VC เนี่ยเป็นโหนดอ้างอิงหรือโหนดกราวด์นั่นเอง การสมมุติทิศทางกระแสก็คือ เราจะสมมุติทิศทางกระแสเนี่ยตามรูปเลยก็คือ I1 ออกจาก E1 ผ่าน R1 เข้าที่ VA I2 ออกจาก VA ผ่าน R2 เข้าที่โหนดกราวด์ I3 ออกจาก VB ผ่าน R3 เข้าที่โหนด A I4 ออกจาก VB ผ่าน R4 เข้าที่โหนดกราวด์และ I5 ออกจาก E2 ผ่าน R5 เข้าที่โหนด VB ต่อมาเราก็จะเขียนสมการ KCL ที่โหนด VA ก่อนเลย ที่โหนด VA มีกระแสไหลเข้าก็คือ มีกระแสไหลเข้า 2 ตัวก็คือ I1 กับ I3 และกระแสไหลออกก็คือ I2 เราก็ได้สมการเป็น I2 เท่ากับ I1 บวก I3 เราก็แทนด้วยกฎของโอห์มก็คือ V2 เท่ากับ E1 ลบ VA ส่วนด้วย R1 บวก VB ลบ VA ส่วนด้วย R3 แล้วเราก็จะทำการขยายสมการออกก็ได้เป็น VA ส่วน R2 เท่ากับ E1 ส่วน R1 ลบ VA ส่วน R1 บวก VB ส่วน R3 ลบ VA ส่วน R3 จากนั้นเราก็ทำการจัดรูปสมการก็จะได้เป็น VA ส่วน R1 บวก VA ส่วน R2 บวก VA ส่วน R3 ลบ VB ส่วน R3 เท่ากับ E1 ส่วน R1 จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าความต้านทานและแรงจ่ายเนี่ยลงไปก็จะได้เป็น วงเล็บ1ส่วน4บวก1ส่วน4บวก1ส่วน2 VA ลบ1ส่วน2 VB เท่ากับ 7.5 ส่วน4ก็จะได้เป็น4ส่วน4 VA ลบ1ส่วน2 VB เท่ากับ 7.5 ส่วน4จากนั้นเราก็ทำการนำ4เนี่ยคูณตลอดทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น 4VA ลบ 2VB เท่ากับ 7.5 นี่คือสมการที่ 1 หรือสมการของโหนด A ต่อมาเราจะมาเขียนสมการที่โหนด VB ที่โหนด VB เนี่ยจะมีกระแสไหลเข้า 1 ตัวก็คือ I5 และกระแสไหลออก 2 ตัวก็คือ I3 กับ I4 เราก็ได้สมการเป็น I3 บวก I4 เท่ากับ I5 เราก็แทนด้วยกฎของโอห์มก็ได้เป็น VB ลบ VA ส่วนด้วย R3 บวก VB ส่วน R4 เท่ากับ E2 ลบ VB ส่วนด้วย R5 เราก็ทำการขยายสมการออกก็จะได้เป็น VB ส่วน R3 ลบ VA ส่วน R3 บวก VB ส่วน R4 เท่ากับ E2 ส่วน R5 ลบ VB ส่วน R5 จากนั้นเราก็ทำการจัดรูปสมการก็จะได้เป็นลบ VA ส่วน R3 บวก VB ส่วน R3 บวก VB ส่วน R4 บวก VB ส่วน R5 เท่ากับ E2 ส่วน 5 ส่วน R5 จากนั้นแทนค่าความต้านทานและแหล่งจ่าย ก็ได้เป็นลบ1ส่วนลบ1ส่วน2 VA บวกวงเล็บ1ส่วน2บวก1ส่วน4บวก1ส่วน4 VB เท่ากับ10ส่วน4ก็จะได้เป็นลบ1ส่วน2 VA บวก4ส่วน4 VB เท่ากับ10ส่วน4จากนั้นเราทำเหมือนเดิมก็คือนำ4เนี่ยคูณตลอดสมการทั้งสองฝั่ง ก็จะได้เป็นลบ2 VA บวก4 VB เท่ากับ10นี่ก็คือสมการของโหนด B หลังจากที่เราได้สมการ KCL ที่โหนด A และโหนด B แล้ว เราก็จะนำสมการทั้งสองเนี่ยมาเขียนในรูปเมทริกซ์ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มหาค่า determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ ก็ได้เดลต้าเท่ากับ 4 คูณกับ4บวกลบด้วยลบ2คูณกับลบ2ก็เท่ากับ12แล้วเราก็จะมาหาเดลต้า VA แต่เมื่อเราต้องการหาค่า VA เนี่ย เราก็จะนำค่า E เข้ามาใส่ในคอลัมน์ที่ 1 ของ VA ก็ได้เป็น 7.5 คูณกับ 4 ลบด้วย 10 คูณกับลบ2 เท่ากับ 50 ส่วน เดลต้า VB ก็จะทำเหมือนกัน ก็จะนำค่า E เนี่ยเข้ามาใส่ในคอลัมน์ที่ 2 ก็ได้เป็น 4 คูณ 10 ลบกับลบ2คูณ 7.5 เท่ากับ 55 หลังจากนั้นเราก็ทำการหาค่าแรงดันแต่ละโหนด ก็คือ VA เท่ากับ delta VA ส่วนด้วย delta เท่ากับ 50 ส่วน 12 ก็ได้ประมาณ 4.17 โวลต์ ส่วน VB ก็เท่ากับ delta VB ส่วนด้วย delta เท่ากับ 55 ส่วน 12 ก็จะได้ประมาณ 4.58 โวลต์ เมื่อเราได้ค่า VA และ VB แล้ว เราก็ทำการคำนวณกระแสแต่ละตัว โดยที่เราจะหากระแสแต่ละตัวเนี่ย โดยนิยามตามลูกศร ก็คือ I 1ก็เท่ากับ E 1ลบ VA ส่วนด้วย R 1ก็เท่ากับ 7.5 ลบ 4.17 เท่าส่วน 4 ก็เท่ากับ 0.833 แอมป์ I 2ก็เท่ากับ VA ส่วนด้วย R 2เท่ากับ 4.17 ส่วนด้วย R 4ก็ได้ประมาณ 1.042 แอมป์ I 3ก็ได้เป็น VB ลบ VA ส่วนด้วย R 3เท่ากับ 4.58 ลบ 4.17 ส่วนด้วย R ส่วนด้วย 2เท่ากับก็ได้ประมาณ 0.205 แอมป์ I 4ก็เท่ากับ VB ส่วนด้วย R 4เท่ากับ 4.58 ส่วนด้วย 4 ก็จะได้ประมาณ 1.1445 แอมป์ I 5ก็จะได้เป็น E 2ลบ VB ส่วนด้วย R 5เท่ากับ 10 ลบ 4.58 ส่วนด้วย 4 ก็ได้ประมาณ 1.355 แอมป์ สรุปเราก็ได้ค่า VA ประมาณ 4.17 โวลต์ VB 4.58 โวลต์ กระแสตามลูกศร คือกระแสตามลูกศรก็ได้เป็น I 1ประมาณ 0.833 แอมป์ I 2 1.042 แอมป์ I 3 0.205 แอมป์ I 4 1.145 แอมป์ I 5 1.355 แอมป์